สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นจังหวัดสกลนคร โดยในเดือนธันวาคมนี้ซึ่งเป็นเดือนส่งท้ายปี ก็มีข่าวและกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนคร มาให้ท่านได้ติดตามกันเช่นเคย เริ่มด้วยกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โดยเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม นางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนคร นำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมพัฒนาตามโครงการชาวสกลนครรักหนองหานที่บริเวณสวนสาธารณะดอนขาม วันที่ห้าธันวาคม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สกลนคร สะพังทอง วันที่สิบห้าธันวาคม นายสมชายจันงาม รักษาราชการแทนในอำเภอเมืองสกลนคร นำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ตามโครงการชาวสกลนครรักหนองหาน ที่บริเวณหนองสิม ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม นายวิชาญ อิทธิฤกษ์มงคล นายอำเภอโพนนาแก้ว นำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตามโครงการชาวสกลนครรักหนองหาน ที่ลำห้วยลอง หมู่ที่เก้า ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว และวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม นายพิสิทธิ์แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะรองผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนคร นำจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และกิจกรรมจิตอาสาตามโครงการ ชาวสกลนครรักหนองหาน ที่บริเวณริมฝั่งหนองหาน วัดศรีสะทอง ตำบลหางโฮง อำเภอเมืองสกลนคร ซึ่งตั้งแต่เริ่มโครงการสามารถกำจัดผักตบชวา วัชพืชและสนุนในหนองหาน คิดเป็นพื้นที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ตารางเมตร กำจัดวัชพืชได้ ห้าพันหนึ่งร้อยห้า ตัน พร้อมปรับภูมิทัศน์ริมหนองหาน รวมระยะทาง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ต่อกันด้วยกิจกรรมเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ โดยเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ห้องประชุมโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ได้จัดพิธีมอบหนังสือพระราชทาน สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เล่มที่ สี่สิบสอง โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี เพื่อมอบให้กับผู้แทนโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จำนวน สองร้อยสามสิบสาม แห่ง วันที่ สาม ธันวาคมที่ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร เหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีผู้ร่วมบริจาคโลหิตจำนวน เก้าสิบสอง คน ได้โลหิตประมาณ สามหมื่นสองพันสองร้อย ซีซี วันที่ สี่ ธันวาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำชาวจังหวัดสกลนคร ร่วมทำบุญตักบาตรทางน้ำ ปล่อยปลากินพืช ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ริมฝั่งหนองหาน วันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ในภาคเช้าที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำประสบนิกรชาวจังหวัดสกลนครทุกหมู่เหล่า ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นร่วมกันประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสดุดีและพิธีถวายบังคม ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ภาคบ่ายพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร และในภาคค่ำที่บริเวณลานด้านหน้าหอประชุม มหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร หน่วยปฏิบัติงานส่วนหน้ากระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกันจัดการแสดง ดนตรีอวเทิดพระเกียรติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบสอง ธันวาคม พลตำรวจตรีพงษ์พิพัฒน์สิริพรวิวัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลัย อนุสาวรีย์พระศรีสกุลวงศ์ พระยาประจันตะประเทศธานี เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสกลนคร ซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม จัดขึ้น เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาค่ายศรีสกุลวงศ์ ครบรอบปีที่ สามสิบสอง วันที่ เก้า ธันวาคม วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย นายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำทุกภาคส่วนร่วมประกาศเจตนารมณ์ ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ซึ่งจังหวัดสกลนครร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนคร จัดขึ้นที่ห้องพระธาตุเชิงชุม ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง ธันวาคม กลุ่มภาคีเครือข่ายในเมืองสกลนคร ร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หอการค้าจังหวัดสกลนคร วาย อี ซี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดงานสกลจังสั้น เทศกาลงานสร้างสรรค์ย่านเมืองเก่าสกลนคร เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้เกิดการนำความคิดสร้างสรรค์ไปใช้ในการพัฒนาในมิติต่างๆ โดยได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก ส่วนที่ลานวัดทุ่งอำเภออากาศอำนวยได้จัดงานประเพณีบุญเดือนอ้ายไหว้พระธาตุเมืองอากาศบุญมหาชาติบุญประทายข้าวเปลือกและประเพณีบุญตูบระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม นายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำชาวจังหวัดสกลนครรวมใจปลูกต้นไม้ ห้าพันหกร้อย ต้น ตามโครงการปลูกต้นไม้ปลูกจิตสำนึก สี่แสน ต้น เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ วันดินโลก โดยสวมเสื้อสีเหลือง ร่วมแปลอักษรรูปหัวใจ รวมพลังรักษาสิ่งแวดล้อม วันที่ สิบห้า ธันวาคม นายสมคิดจันทมฤก อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานในพิธียกเสาเอก อาคารศูนย์เรียนรู้ ย้อมคราม บ้านดอนกอย วิชาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ตำบลสว่าง อำเภอพันนานิคม เพื่อเป็นการพัฒนาสถานที่ผลิตผ้าทอย้อมครามให้มีศักยภาพ พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการทอผ้าครามของจังหวัดสกลนคร ด้านการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดเกล้าให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์การเรืองรัตนอัมพร รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญชุดกันหนาวพระราชทาน มอบให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอวานรนิวาส พร้อมจัดหน่วยแพทย์พระราชทาน ให้บริการในการตรวจรักษาโรคให้กับประชาชน โดยมีนายดำรงสิริวิชยะอิ่มวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอวานรนิวาส เหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธี วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม นางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรีนครสกลนคร คณะกรรมการเหล่ากาชาด นายอำเภอและผู้แทนนายอำเภอ ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับราษฎรที่ประสบภัยจากอากาศหนาว วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านม่วง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งภาคีเครือข่าย จัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นการออกให้บริการด้านการเกษตรเชิงรุก แก้ปัญหาด้านการเกษตรให้กับประชาชนณจุดเดียว วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม จังหวัดสกลนครเปิดงานวันดินโลก พิชิตดินเค็ม เติมเต็มผลผลิต สร้างชีวิตเกษตรกร น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ศูนย์วิจัยข้าวสกลนคร กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในเทศกาลคริสต์มาส โดยที่บ้านท่าแร่ อำเภอเมืองสกลนคร จัดงานประเพณีแห่ดาว ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เป็นครั้งแรกที่เป็นการแห่ดาวทางน้ำ ที่บริเวณริมหนองหาน บ้านท่าแร่ ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เป็นการโชว์ขบวนรถดาวที่สวยงาม ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส ได้มีการส่งมอบความสุขด้วยขบวนแห่ดาว โดยได้ร่วมกันแจกลูกกวาด ขนม เพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนที่มาชมความสวยงามของรถแห่ดาวระหว่างทาง วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร จัดงานรวมน้ำใจสู่กาชาด รับมอบเงินและสิ่งของจากทุกภาคส่วน เพื่อนำไปสนับสนุนกิจกรรมการออกร้านมัจฉากาชาด ในงานวันรวมน้ำใจไทยสกล ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ลงพื้นที่ติดตามการเบิกจ่ายงบประมาณของทางราชการที่จังหวัดสกลนคร โดยย้ำว่ารัฐบาลได้ออกมาตรการเพื่อลดภาระค่าครองชีพ ฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะโครงการประกันรายได้ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยมีการโอนจ่ายเงินผ่านธกส ซึ่งขณะนี้เบิกจ่ายให้กับเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกภาคส่วนในจังหวัดสกลนคร ได้ร่วมกันอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชน ตลอดจนสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งหน่วยงานทหาร ตำรวจ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสกลนคร ตามแนวทางชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ รณรงค์ เจ็ด วันสัญจรปลอดภัย ขณะที่หน่วยงานด้านสาธารณสุข ทีมแพทย์พยาบาล ได้ส่งมอบความห่วงใยเป็นของขวัญปีใหม่ ด้วยวัคซีนโควิด สิบเก้า New Year เชิญชวนประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ณ จุดบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และโรงพยาบาลใกล้บ้าน แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวเด่นจังหวัดสกลนครได้ใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ